สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะของสำหรับคนที่จะเสริมทัพในงบไม่เกิน สามแสนนะครับ ทุกตำแหน่งนะครับสำหรับใครที่กำลังหามองหาจะเสริมทัพและมีงบประมาณ สามแสนทุกตำแหน่งนะครับ โอเคตำแหน่งแรกก็เป็นผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตู ก็ให้มองมาตัวนี้ครับ ตัวแรกก็เป็นตัวบินนะตัวนี้นะแต่มันสี่แสนนะครับ แต่ถ้าเกิด สามแสนมันจะมีตัวหนึ่งครับที่ผมก็กำลังจะใช้เนี่ย ผมว่าให้มองมาที่ตัวนี้ครับโกของเซบีย่าแล้วตัวหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็สามแสนอีกตัวหนึ่งก็หูตอนนี้ราคามันขึ้นมาใหม่อะผมดูล่าสุดมันไม่ขึ้นนะ ผมว่าถ้าใครงบน้อยผมว่าใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวเดียวพอเลยครับนี่ครับสูงร้อยเก้าสิบสี่หนักเก้าสิบเอ็ด นี่ครับ มีปาไกลแล้วก็มีพลังแฝงเล่นเพื่อทีม ผมว่าใครงบน้อยตัวนี้คือน่าสนใจมากๆนะครับ นี่ อันนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับ โอเค ต่อไปเป็นแบ็คขวาครับ แบ็คขวามีไม่กี่ตัวครับ ที่ผมดูค่าพลังค่าพลังอะไรเรียบร้อยอ่ะมีแค่แบ็คของแมนยูครับปานบิสซาก้าแล้วก็ดาโลนะครับ แต่ให้เชียร์จริงๆ ผมว่าไปมองไปที่วานบิสซาก้านะ work rate มันจะเป็นแบบอ่า สูงเป็นกลางสูงนี่ครับกลางสูงนะครับ มันจะไม่ค่อยเติมแล้วก็มีพลังแฝงที่โคตรดีด้วยครับ แล้วก็มีความเร็วค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับงบประมาณสามแสนตัวนี้ครับวานบิสซาก้าตัวนี้คือ ถือว่าดีมากๆครับนี่ครับ ส่วนดาโลเนี่ยมันจะช้ากว่าวานบิสซาก้านิดนึงครับ ผมว่าแล้วก็มันจะเป็นเป็นแบ็คที่วิ่งขึ้นวิ่งลง นี่ครับ แล้วก็มีพลังแฝงใน tackle ยิงไกลด้วยครับ แต่ผมเชื่อผมผมชอบพลังของวานบิสซาก้าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ โอเคครับต่อไปเป็นแบ็คซ้ายนะครับ แบ็คซ้ายผมตัวแรกเลยอันดับหนึ่งผมให้เป็นเมนดี้ตัวนี้คือผมซื้อมาใช้เหมือนกันครับเมนดี้ตัวนี้คือวิ่งโคตรไวครับงบสามแสนนะครับแล้วก็ work rate ค่อนข้างที่จะสวยด้วยอัตราการบุกเป็นสูงสูงนะครับแล้วก็ค่าพลังนี่โอเคมากๆครับนี่ครับในงบนี้นะสามแสนนี่คือตัวที่หนึ่งนะตัวที่สองก็เป็น อ่าอเล็กเตเลสนะผมว่าสองตัวนี้คือโอเคสุดละนี่อเล็กเตเลสแล้วก็อันดับสามก็เป็นลุคชอนะครับ นี่ครับลุคชอนะครับ โอเค ต่อไปเป็นเซนเตอร์ครับ หรือ ซี บี นะครับ ซี บี ไม่เกิน สามแสนมันก็จะมีอยู่ประมาณ สาม ตัวนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ผมก็ให้มองจริงๆ ผมอยากตัวนี้ จริงๆ เมื่อวานตัวนี้มันราคาประมาณ สามแสนแต่วันนี้มันขึ้นอะตัวนี้คือวิ่งไวมากๆ ถ้าเกิดใครมีงบอะผมว่าจัดอูบาเกโน่เนี่ยนะครับ เนี่ยมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ผมเรียกอูบาเกโน่แล้วกัน นี่ครับ ตัวแรกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ซี บี ของแอตมาดริดนะครับ ตัวนี้นะครับ เฮอร์เมเฮอร์โมโซอะไรเนี่ยครับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นอาเคน อาเคนจี้นี่ครับแล้วก็โคนาเต้นะแต่ผมเชียร์โคนาเต้นะโคนาเต้ก่อน โคนาเต้ก่อนตัวนี้นะโคนาเต้มันตัวใหญ่ด้วยครับแล้วก็วิ่งก็ไม่ได้ช้ามากนะครับโคนาเต้แล้วก็ เฮอร์โมโซอะไรเนี่ยครับเนี่ยโอเคแต่ถ้าเกิดมีจริงผมว่าจับตัวเนี้ยนี่ตัวโคตรใหญ่วิ่งไวด้วยเนี่ยสี่แสนนะเนี่ยครับโอเคครับ ต่อไปก็เป็น ซี ดี เอ็ม ครับ ซี ดี เอ็ม ก็ จะมีประมาณสาม สองตัวเหมือนกัน ตัวแรกก็จะผมให้เป็นทางชูอัลมินดี้นะสามแสนนะครับตัวนี้คือนอกนั้นพวกเนี้ยช้าหมดเลยครับมีชูอัลมินดี้แล้วก็เบนเบนเบนนาเซอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็มเรชานที่อนาคตยังไงก็ขึ้นสองแสนนะตัวนี้ครับ นี่ครับแต่ถ้าเกิดสามตัวนี้ผมเลือกเอ็มเรชานนะตัวนี้ผมใช้อยู่ค่อนข้างดีเลยอารมณ์แบบบัลลักเลยครับอารมณ์แบบบัลลักเลยครับเอ็มเรชานนะยังไงก็ขึ้นนะผมว่ามันขึ้นเรื่อยๆนะราคานักเตะ เนี่ยโอ้คนขายเยอะดิไม่ขึ้นนะผมว่ามาตีบวกซบตีบวกสัก ตีบวกสามอ่ะผมว่าโอเคนะเนี่ยอารมณ์เดียวกับบัลลักเลยครับนึกถึงบัลลักเลยครับ work rate ก็ดีด้วยเป็นกลางสูงครับ ส่วน ซี เอ็ม ซี เอ็ม ก็มีประมาณสี่ตัวประมาณสี่ตัวนะครับประมาณสี่ตัว ก็ตัวแรกเลยผมให้จริงๆตัวนี้ราคาตอนแรกยังไม่ขึ้นสี่แสนตัวแรกผมให้โฟวาน่านะตัวนี้คือเล่นได้สบายแต่ตอนนี้มันจะขึ้นสี่แสนละ โอเคมันแล้วก็จะมีอีกสามตัวก็จะเป็นเบนเตนกูแล้วก็เลอมานะครับ แล้วก็ คงคูนี่คงคูอ่ะนี่อันนี้เหมาะกับแผนที่เล่นแบบ กลางสามตัวนะเนี่ยพวกเนี้ยกลางสามตัวนี่เล่นสบายแต่ถ้าเกิดกลางสองตัวผมว่าเบนเตนกูเนี่ยโอเคเลยอันนี้จะเป็นแบบสายแบบพิ้วๆหน่อยเนี่ยสองตัวนี้ครับคงคูนะครับสายพิ้วๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมว่ามัน ไปไหนแล้วนะที่ผมดูไปไหนละแต่ก็นู่นนะ เออ ไม่มีดิ ผมว่ามีมีแค่สามตัวนี่แหละ ที่ผมดูไว้เบนติงเอ้ยนี่ไงแม็กอลิเตอร์เอออีกตัวหนึ่งมันราคามันขึ้นไปแล้วครับตอนนั้นผมเมื่อวานผมดูแล้วมันเป็นสามแสนอยู่เลยนี่ครับเป็นแม็กอลิเตอร์เบนติงกูเรอมาแล้วก็คงคูเนี่ย นี่ครับแต่ผมเชียร์ว่าเพิ่มเงินไปเอาโฟฟาน่าดีกว่าโฟฟาน่านะครับเชียร์ไปเอานิดเดียวโฟฟาน่านะครับ โอเคโอเคต่อไปเป็นกองกลางตัวลุกนะครับตัวแรกเลยผมให้เป็นอ่าเปเปเยกินี่นะครับแล้วก็รองลงมาก็เป็น ดานี่ออสโมครับ แล้วก็ไฮฮาแบ็กนะครับนี่ประมาณสามแสนนะประมาณนี้แหละ นี่โอ้โหสี่แสนนะครับก็ประมาณสามแสนกว่านิดๆโอเคประมาณนี้ครับ ส่วน อาร์ เอ็ม มันมีน้อยครับ อาร์ เอ็ม ก็อันดับหนึ่งผมให้เป็นนี่นะที่ค่อนข้างที่จะคุ้มถนัดสองเท้าด้วยเป็นวิลเลียมนะครับอันดับสองก็เป็น อ่ามาร์กอสยอเรนเต้นะครับโอเคครับ ส่วน L ส่วนปีกซ้าย แอล เอ็ม ก็มีแค่สองตัวที่ดูดีสุดละเนี่ยอันดับหนึ่งก็เคียซ่าครับเนี่ยอันดับสองคือถ้าเกิดใครชอบเกมรับหน่อยก็กาลาโกรนะครับเนี่ยสองตัวนี้ครับดูดีสุดละ ดูค่าพลังเนี่ยดูดีสุดละ อ๋อ กดผิดนะครับ ต่อไปก็เป็น อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู ก็ ตัวแรกเลยครับ เอ่อ ผมให้เป็นคูโบนะตัวนี้คือค่อนข้างคุ้มนะเล่นในเกมพิวนะคูโบแล้วก็ลองมาเป็นเวล่าเวล่าจะพลังแฝงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มีการยิงปั่นโค้งค่อนข้างดีนะสองตัวนี้นะคูโบกับเวล่านะครับนี่ครับ ส่วน L แอล ดับเบิลยู ปีกซ้ายนะครับก็อันดับหนึ่งเลย ผมให้เป็นฟาฟาตินะครับอันซูฟาติอันดับสองผมให้ซาฮาแล้วก็อันดับสามเป็นมาตินเลลี่นะสามตัวนี้นะผมว่าฟาตินี่โคตรไวนะครับเนี่ยฟาติซาฮาแล้วก็มาตินเลลี่นะครับ โอ้ ส่วน เอส ที สามแสนนะครับ ก็ผมตัวแรกผมให้เป็นมีตัวหนึ่งไหนนะนะเป็นดาวินครับตัวนี้อันดับหนึ่งนะครับดาวินนุนเยสนะครับตัวนี้คือวิ่งไว แล้วก็อันดับสองก็เป็นลูกากูนี่ครับลูกากูแล้วก็ มูเอลนี่เกบาเบียนเจซุสนี่ครับประมาณนี้นะสี่ตัวนะครับงบประมาณ สามแสนก็จบประมาณแค่นี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ